สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ตอนเที่ยงนะคะแม่ดาก็มาดูต้นทุเรียนที่แม่ดาปลูกไว้เนาะว่ามันยังอยู่ไหมนะคะ ก็เห็นมันยังอยู่นะคะกำลังต่อยอดสวยเลยนะคะ แต่ว่าแม่ดาเห็นอะไรนะกอไผ่เนาะ มันล้มลงมานะคะ ปกคลุมหมดเลยนะ ต้นทุเรียนกำลังต่อยอดกำลังงามเลย ก็เลยเอา ถือกระหยังมาด้วยมาหา แนวอยู่แนวกินโอ้ เอาเกี่ยวมาเนาะ ไปให้วัวกินนะ FC หญ้านี่ แม่ดาบอกไม่อยากให้มันลุกลามเยอะ ความจริงวัวกินนะหญ้านี่ แบกขึ้นไปไว้ ให้วัวกิน โอ้ ต้นมะม่วงก็มีแมลงกินใบอ่อนมันหมดเลย เราจะต้องทำแบบนี้ มันเตี้ยๆ มันออกลูก ทุเรียนปลูกไว้ กำลังโต ป๊าดยุงก็เยอะนะ ยุงก็เยอะมากเลย ยุงหลายยุงหลาย มาเลาะบ้าน รอบๆบ้าน มันเป็นเครือแล้วมันก็มงไป หมดเลยนะ ว้าว เจอเผือกนี่ไง เผือก ตอนมาตอนนั้นมีเผือกเยอะๆ โอ้โห ป่ายุงทั้งนั้นเลย เรียกว่าอะไรนี่ เรียกว่า เจอดงยุง ว้าว ได้หัวเผือกตั้งเยอะ สิ นี่ไง ได้เผือกตั้งเยอะเลย เอาไปทำขนม เต็มกระยังคักๆ เผือก ถางป่าไปเนาะ ก็ได้เผือกไปด้วย ว้าว หัวนี้หัวใหญ่จัง นี่ หัวใหญ่จังเลย เจออีกแล้ว นี่ไง ว้าว ว้าว จีเอ้ย เต็มกระยังละบัดนี้ หาหัวเผือกก่อน หาหัวเผือกก่อนเด้อ ลายไผ่ มันบัง เขาเรียกว่ามันบังต้นทุเรียน ได้หัวเผือก หาเผือกไปก่อน เดี๋ยวเจออีก ได้เผือกใกล้จะเต็ม ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้ว อันนี้คือกิ่งที่มันล้มลงมานะ FC มันล้มลงมาแล้วมันก็ติดรากเลยนะ เห็นไหม มันติดรากเลย มันจะเป็นขึ้นมาใหม่ โอ้ ยุง แบกไปให้วัวกิน สองแม่ลูกมันกินดีดีนะ หญ้าแบบนี้นะที่แม่ดาแบกไปให้นะ บุญเหลือบุญรอดนะ นี่ก็ยาเป็น โอ้ ผักบวบนะคะ FC เฮ้ยน่าแกงจัง เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ บวบมันอยู่ปลายไผ่ ขม นี่แหละ เดี๋ยวมันสวยๆงามๆนะ แม่ดาเก็บไปแกงให้สีขม แกงใส่ปลาขมจนกินไม่ได้ ขึ้นไปไว้ให้วัว เอาออกจากต้นก่อน ถ้าเรามีเขียวนี่มันจะง่ายกว่านี้นะ เขียวมันจะง่ายกว่า ยุงเอ้ยยุง ทำไมยุงมันหลายแท้ ว้าต้นมะพร้าวก็ แมงกินใบมัน แมงกินยอดมันโตช้า โอ้ยต้นทุเรียนก็ยังมีชีวิตรอดอยู่นะ ปลูกไว้เลาะริมฝั่ง มันจะได้กันน้ำ น้ำอะไรนะ น้ำเซาะดินทรุด ดู FC ดูตำลึง ดกจริงๆนี่ ตำลึง ถ้ามันสุกเนาะ นี่ ลูกตำลึงทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะกินดูก่อนนะว่ามันกินได้หรือเปล่า ถ้าเราไปต้มจืดไม่ได้นะ FC บางอันมันจะขมนะ มันไม่ขม เหมือนแตงกวาเลย อร่อย ดกมาก ถ้าลูกอ่อนๆมันก็คงจะอร่อยนะ แต่ว่าอันนี้มันแก่แล้ว จะสุกละ ลูกนี้ล่ะ โอ้โห เหลือง มันจะเปรี้ยว ไปให้วัวกิน ได้แล้วต้นมะนาว ต้นทุเรียน แล้วก็ต้นมะพร้าว ต้นผักหวานเนาะ ต้นผักหวานก็กำลังโต นี่ มะพร้าวนี่ก็กำลังจะออกลูกนะ FC แต่ว่าใบมันนะมีแมลงกัดกินเนาะ แล้วหญ้าของเราก็กำลังเขียวงามนะ เห็นไหม หญ้ากำลังงามงาม ทีนี้น่าจะติดดอกนะ เดี๋ยวรากของมันนะ ก็จะไปดึงเอาน้ำ ในคลอง แล้ว มันก็จะยึดดินไปด้วยนะ ถ้าอันไหนมันแห้งแล้วก็เอาออก เพิ่งปลูกได้กี่ปีเนาะอันนี้ ปีนี้ย่างเข้าปีที่ 4 เพราะว่าก่อนแม่ดาไปอยู่จำปาดงเนาะ ของเขาขนาดนี้ติดลูกแล้วนะ ของเขาน่ะ ขนาดนี้จะติดลูกแล้วนะ แต่ว่าของเรามันขาดการดู ไป หิวข้าวแล้ว ความจริงปลูกเยอะอยู่แต่น้ำมันท่วม มีต้นนี้รอด กันดินทรุดดินสไลด์นะคะ FC นี่มาลุ้นกันว่าปีหน้า มันจะออกลูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวถางป่าตรงนี้ก่อนนะคะ ป่านี้มันคุมอะไรอยู่ ต้นมะนาวที่มันหักลงมา หนอนนะคะ หนอนด้วง แล้วมันหักลงมานะ มันก็ยังอยู่นะ ท่วมมันนะ แต่มันก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ อันนี้คือส้มเขียวหวานยังไม่สุก ปีนี้ไม่ดกนะคะ FC ปีนี้ไม่ดก ขาดการดูแลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้ รกจังเลย ไปทางไหนได้เนี่ย โอ้ย หาทางไปก่อน มาฝาก ได้ตำลึง
เกาเหลา
กินข้าวกับอะไรลูก
อันนี้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
เบิ่งว่า มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งน่ะ อันเบิ่ง เบิ่งสอง อันเบิ่ง เบิ่งน่ะ บ่ได้เบิ่งคน เบิ่งอายกับน้อง เดี๋ยวของเล่นมา ได้มาตำลึง เอาครกมาตำไป เอาครกเลย เอาครกมาตำ อย่ากิน มันขมได้ลูก มันขมได้ เออ มันขมลูก บอก เอาลูกชิ้น กินได้ ลูกชิ้น เอาลูกชิ้นได้ กินเลย
กินได้ กินเลยลูก กินได้ มันส้ม มันสุกแล้ว
เดี๋ยวก็มีกระลำบาก เหลือกิน
เดี๋ยว เดี๋ยว ใน
เป็นหมาเกาเหลานี่ เฮ็ดหน้าตา เคี้ยวลูกชิ้น ไปเคี้ยวลูกชิ้น เคี้ยวออกแล้วก็คายออกมาเคี้ยวใหม่ อร่อยไหม น่ะ เอาลูกชิ้นมาให้มัน นี่ นี่ลูกชิ้นให้มัน ไม่เจ็บ
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ขอแม่หน่อยลูก แม่หน่อย
เอาลูกชิ้นไปไหน เจ็บ ไม่ใช่ให้ง่ายได้ มือพี่น้อยๆ เดี๋ยวมันเคี้ยวไปเลย ต้องเคี้ยวเอา ใส่ปากมันน้ำเกาเหลา กินมัน เดี๋ยวเลี้ยงพอก็แห้งเลี้ยงลูกมาดิ เลี้ยงเบิด เลี้ยงก็จะพอลูก เอามาเลี้ยงเหลนพร้อม ลูกหลานเหลนดอก
ล้างเลย
ล้างเร็ว ไปเลยนะ ไปเลยแล้วสินะ เอาครก ไปเอาครก น้องไปเอาครก หนูก็ไปเอาครกหนูไปเดี๋ยวหน่อยนะ เดี๋ยว ปวดฟัน คุยอีกเดี๋ยวก่อนนี่ ถอนเล็มน่ะ ถอนแล้วเคี้ยวไม่ได้จมนี่ มันปวด มันเคี้ยวอยู่ตรงมันปวด เจ็บหลายรอบ เราไปถอนไม่ได้ ถอนแล้วไม่จมเลย เล็ม ไม่พอลูก แจ้งเด็ก นั่งกับ เป็นแบบนะ ไม่เอา เอาไป บ่เห็นแน่ คอยดู บ่เห็นแน่แล้ว ให้เด้อ กูปากกระติบข้าวมา กูน้อย นั่งกินผู้เดียวแล้ว เมื่อกี้นี่ออยมากๆ นั่งกินผู้เดียว ออยมากๆ นั่งกินผู้เดียว กระจ้วยกระจ้วย กินน้ำเกาเหลา กินน้ำเกาเหลา เกาเหลา เรือนั่นเพชร
มา
อยากจะกินข้าวปุ้นมาด้วย ลูกชิ้นกันนะ
มาแม่
เดี๋ยวธรรมดา เล็กเดี๋ยวคนละมัด เอ้า บ่มีเคยบ่เคยมวยดูกู
ไอ้พี่น้อง ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไอ้กับยอม น้องกับยอม โอ้ เดี๋ยวพาไปทวดหลาน